ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคาราเต้ หนึ่ง คาราเต้คือการฝึกต่อสู้โดยเน้นการสับ และมีการฝึกเน้นใช้ฝ่ามือสับอิฐ ยิ่งสับได้มากก็ยิ่งเก่ง ความเป็นจริง คาราเต้คือศาสตร์การต่อสู้ป้องกันตัว ที่เน้นใช้ส่วนต่างๆของร่างกายเป็นอาวุธ ไม่ใช่เน้นการใช้สันมือสับเพียงอย่างเดียว ซึ่งส่วนต่างๆของร่างกายที่เป็นอาวุธในการโจมตีนั้นได้แก่ หมัด หลังหมัด สันหมัด ฝ่ามือ ศอก เข่า หลังเท้า จมูกเท้า นิ้วมือ เป็นต้น สอง คาราเต้มักจะแสดงท่ายืนขาเดียวกางแขนเหมือนนก ในความเป็นจริง คาราเต้มีท่าลักษณะนั้นจริง เนื่องจากคาราเต้ในบางสำนักสืบวิชามาจากมวยกะเหรี่ยงของจีน แต่ทั้งมวยจีนและคาราเต้มีท่วงท่าการฝึกต่างๆ เพื่อเรียนรู้แรงจากการเคลื่อนไหวแบบต่างๆ ในการต่อสู้ ซึ่งเวลาสู้จริงจะไม่ได้แสดงท่าทางเหล่านั้นออกมา โดยท่วงท่าที่มักติดตาพวกเราและทำให้เราเข้าใจผิดนั้น ก็มาจากภาพยนตร์คาราเต้คิดนั่นเอง สาม คาราเต้เหมือนกับเทควันโด ความจริง ความสัมพันธ์ระหว่างคาราเต้กับเทควันโดนั้น ถ้าพูดในลักษณะของเครือญาติ อาจเปรียบได้ว่า คาราเต้นั้นเป็นเสมือนญาติผู้ใหญ่ของเทควันโด เนื่องจากผู้รวบรวมวิชาต่างๆเป็นเทควันโดนั้น ได้เรียนรู้และนำคาราเต้สำนัก shotokan มาเป็นพื้นฐาน ผสมผสานกับวิชาต่างๆของเกาหลี และก่อตั้งเป็นสมาคมเทควันโดขึ้นมา ซึ่งท่วงท่าในการฝึกของเทควันโดนั้น หากมองเผินๆ จะมีความคล้ายกันกับคาราเต้มาก แต่ในปัจจุบัน เนื่องจากกฎกติกาในการแข่งขันต่อสู้ ทำให้รูปแบบการต่อสู้นั้น เห็นความแตกต่างกันชัดเจนมากระหว่างคาราเต้กับเทควันโด จึงทำให้เรามักจะเข้าใจผิดกันว่า คาราเต้เน้นการชกการเตะ ส่วนเทควันโดเน้นการเตะเพียงอย่างเดียว สี่ คาราเต้ฝึกเฉพาะมือเปล่าในการต่อสู้ โดยเน้นที่การชกการเตะ ความจริง คาราเต้แต่เดิมนั้นคือการฝึกต่อสู้ด้วยมือเปล่า มีลักษณะการชก เตะ ศอก เข่า การตีด้วยส่วนต่างๆของร่างกายเป็นหลัก และมีการจับกุม การจับทุ่มเป็นทักษะรองลงมา และมีการฝึกอาวุธต่างๆด้วย เช่น พลอง หอกสั้น สนับมือ สามง่าม กระบองสองท่อน กระบองสามท่อน ไม้พาย เข็ม เคียว เคียวโซ่ เป็นต้น แต่ในปัจจุบันการแข่งกีฬาคาราเต้ระดับสากล มีเพียงประเภทการต่อสู้มือเปล่าและท่ารำเท่านั้น จึงทำให้มักจะเห็นแต่นักคาราเต้โดยทั่วไปนั้น ฝึกฝนกันแต่มือเปล่า ไม่นิยมการฝึกจับกุม จับทุ่ม กับการใช้อาวุธ โดยความหมายของชื่อคาราเต้นั้น หากแปลตรงตัวโดยใช้ภาษาทั่วไป ก็ย่อมจะแปลได้ว่า มือเปล่า แต่หากแปลตามความหมายดั้งเดิมและบริบทของคำในวงการวิชาต่อสู้ คำว่าเต้ หรือว่าเทะ จะมีความหมายว่าวิชามวย ดังนั้น คาราเต้ จึงควรจะแปลว่า วิชาหมัดมวยแห่งความว่างเปล่ามากกว่ามือเปล่า ซึ่งการแปลในลักษณะนี้ หากใครไม่ศึกษาเกี่ยวกับวิชามวยจีน ภาษาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันนั้น ก็จะไม่มีทางรู้ได้เลย ซึ่งคนญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งคนจีนในปัจจุบัน หากใช้ภาษาในปัจจุบันในการแปล ก็ไม่อาจจะแปลได้ความหมายแบบดั้งเดิมเลย ห้า การต่อยแบบดึงหมัดกลับแบบคาราเต้ หรือการชกสแนป ใช้ในการต่อสู้จริงไม่ได้ เพราะเป็นการต่อยเบาๆ เน้นแต่ความเร็วจึงไม่มีความรุนแรง ความจริง น้ำหนักหมัดจะชกหนักหรือไม่หนัก ขึ้นอยู่กับระยะความลึกในการปะทะของการโจมตีและจุดปะทะ การดึงหมัดกลับมานั้นจะดึงหมัดเมื่อชกสุดหมัดแล้วถึงเป้าหมายแล้ว ไม่ใช่เป็นการชกเบาๆอย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดกัน เพราะหากจะชกหมัดต่อเนื่อง ไม่ว่าจะวิชาการต่อสู้ไหน หมัดที่ชกไปแล้ว ก็ต้องดึงกลับมาด้วยความเร็ว เพื่อชกอีกหมัดหนึ่งอยู่ดี กำลังของหมัดจะอยู่ที่การสัมผัสเป้าหมายว่ามีความลึกขนาดไหน ส่วนในการฝึกซ้อมและการแข่งขันของคาราเต้นั้น จะอนุญาตให้การโจมตีอยู่ในระยะเพียงแค่การโจมตีสัมผัสผิว หรือห่างจากเป้าหมาย สามถึงสิบ เซนติเมตร เพื่อลดปัญหาการบาดเจ็บขณะซ้อมและการแข่งขัน แต่ในการฝึกบางรูปแบบของคาราเต้ก็อนุญาตให้มีการปะทะกันได้อย่างเต็มที่ หก ท่าพื้นฐานมีไว้เพื่อทำท่าเท่ๆ ความจริง ท่วงท่าทักษะพื้นฐานของคาราเต้นั้น เป็นการฝึกฝนการเคลื่อนไหว การใช้แรงต่างๆของร่างกายในทิศทางต่างๆ เช่น การชก จะเน้นการใช้แรงจากขาส่งมาถึงหมัด ไม่ใช่แค่ใช้แรงแขนในการชกอย่างเดียว ดังนั้นความรุนแรงในการชกแบบคาราเต้ จะมาจากทักษะการเคลื่อนไหวที่รวมกับน้ำหนักตัวและความเร็ว ดังนั้นหมัดแบบคาราเต้ที่ดี หากโจมตีโดนเป้าหมายจะมีความรุนแรงมากกว่าแค่เหวี่ยงหมัดออกไป ดังนั้นในการฝึกการต่อสู้ของคาราเต้จึงจะต้องทำการชกปะทะเพียงแค่สัมผัสผิวหรือห่างจากตัว สามถึงสิบ เซนติเมตร เพื่อป้องกันการบาดเจ็บในขณะฝึกซ้อม เจ็ด การฝึกท่ารำมีไว้เพื่อสอบสายและการแข่งขัน ความจริง ท่ารำก็มีไว้เพื่อฝึกฝนการเคลื่อนไหวเหมือนกับท่าพื้นฐาน แต่ในท่ารำจะแฝงนัยยะในการฝึกป้องกันตัวท่าต่างๆ และทักษะต่างๆเอาไว้ ดังนั้น คาราเต้จึงมีท่ารำมากมาย เพื่อใช้ในการฝึกทักษะที่ต่างกัน แน่นอนว่าในการฝึกจะต้องเรียงลำดับจากท่ารำที่ง่ายก่อนเสมอ ท่ารำที่ง่ายเรียงไปหาท่ายาก จึงมักจะใช้เป็นองค์ประกอบในการสอบเลื่อนสายคาดเอวหรือวิทยาฐานะของคาราเต้ด้วย โดยในการสอบนั้น นอกจากจะต้องแสดงท่ารำที่ถูกต้องแล้ว ยังจะต้องแสดงท่าทักษะพื้นฐานต่างๆที่กำหนดไว้ รวมถึงแสดงให้เห็นถึงทักษะการต่อสู้ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ในแต่ละระดับ เพื่อวัดระดับความเข้าใจในคาราเต้ แปด กีฬาคาราเต้ใช้ในการต่อสู้จริงไม่ได้ ความจริง การต่อสู้จริงสู้ได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับแต่ละคน เพราะเราไม่สามารถวัดได้ว่าอะไรคือการต่อสู้จริงหรือไม่จริง และจะต้องเป็นระดับไหนถึงจะเรียกว่าจริง แน่นอนว่าหากสู้กับคนที่ไม่เป็นอะไรเลย ผู้ที่ฝึกฝนกันมาก็ย่อมจะได้เปรียบมากกว่า หากเรามีความเร็วหรือกำลังและทักษะที่ดีกว่าอีกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็ย่อมได้เปรียบกว่าแน่นอน ดังนั้น สู้จริงได้หรือไม่ ก็ไม่อาจจะสามารถชี้วัดกันได้ เพราะทั้งหมดแล้วขึ้นอยู่กับการฝึกของแต่ละคน เก้า คาราเต้สู้มวยไทยไม่ได้ ความจริง สู้ได้หรือไม่ได้ ขึ้นอยู่กับระดับการฝึกฝนวิชาของแต่ละคน ว่าทุ่มเทให้กับการฝึกมากน้อยขนาดไหน ซึ่งแน่นอนว่านักมวยไทยอาชีพในประเทศไทย ย่อมต้องมีระดับความเข้มข้นของการฝึกมากกว่าแน่นอน แต่หากนำผู้ที่มีระดับการฝึกวิชาเท่าๆกันมาวัดกัน ไม่ว่าจะฝึกฝนวิชาใด ผลที่ได้ก็ไม่อาจคาดเดาได้แน่แท้ เพราะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบปัจจัยหลายๆอย่างในการต่อสู้ สิบ คาราเต้แบ่งเป็น กีฬาคาราเต้โด วิชาคาราเต้ทั่วไป วิชาคาราเต้โบราณ และคาราเต้สายต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ความจริง ไม่ว่าจะสำนักไหนแบบใด ล้วนแล้วแต่คือวิชาคาราเต้ จะมีคำว่าโด หรือไม่มีคำว่าโด ก็คือคาราเต้ แต่ในการฝึกคาราเต้จะแบ่งการฝึกต่อสู้เป็นแบบ non-contact คือการโจมตีแบบไม่สัมผัสตัว ซึ่งใช้ในการแข่งขันของเด็กเยาวชน Light contact คือการโจมตีแบบเพียงสัมผัสและดึงกลับ ใช้ในการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันสากลทั่วๆไป และ fullcontact คือการต่อสู้แบบสามารถปะทะได้โดยตรง ซึ่งใช้ในการฝึกซ้อมบางครั้ง การแข่งบางประเภท และบางสำนัก แต่ความเข้าใจผิดเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นกับวัยรุ่นยุคก่อน เนื่องจากผลของการชมการ์ตูนญี่ปุ่นที่บางเรื่อง มักจะให้ข้อเท็จจริงที่ผิดพลาด เพื่อสร้างเนื้อหาให้มีความบันเทิงมากขึ้น กับกระแสการฝึกและการแข่งขันของคาราเต้สำนักเคียวคุชิน ที่เป็นประเภท full contact จึงทำให้หลายๆคนที่ชอบความถึงเนื้อถึงตัวนั้น เข้าใจผิดคิดว่าสำนักเคียวคุชิน เป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุด และสำนักอื่นๆนั้นแข็งแกร่งไม่เท่า สิบเอ็ด คาราเต้ฝึกที่ไหนก็เหมือนกัน ความจริง วิชาคาราเต้นั้นมีมากมายหลากหลายรูปแบบ ซึ่งเรียกแขนงต่างๆว่าริวฮะ แปลเป็นภาษาไทยว่า สำนัก หรือ สาขา สายย่อย ซึ่งแต่ละสำนักหรือสายย่อย ก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไป ไม่มากก็น้อย ตามแต่จริตและความรู้ของอาจารย์ผู้ก่อตั้งสายนั้นๆ ดังนั้น หากไม่ได้เป็นโรงฝึกหรือสังกัดเดียวกัน ก็ย่อมต้องมีความแตกต่างในรายละเอียดวิชาอย่างแน่นอน ซึ่งโรงฝึกและผู้ฝึกสอน ควรจะต้องตรวจสอบได้จากสมาคมคาราเต้ระดับสากลต่างๆ หรือสมาคมคาราเต้ต่างๆของประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่ใครจะมาสอนหรือเปิดสำนักคาราเต้ก็ได้ และก่อนที่จะสมัครเรียนนั้นก็ควรจะศึกษาข้อมูลของโรงฝึก ผู้ฝึกสอน รายละเอียดของวิชา ขอชมการฝึกหรือขอทดลองเรียนเสียก่อนที่จะตัดสินใจสมัครเรียน